ในห้อยสิงอยู่วะเสรีมานี่ลูก พ่อหิวเขา พ่อหิวเขาแห้ง ในห้อยสิงมึงเจอกู มึงเจอกู
หยุดก่อนกูมีเรื่อง
อืม
เฮ้ยไม่รู้อย่างดีเพื่อน
ดิบกินเลยแบบดิบดิบ
บอกูบอกกินดิบ กูจะกินต้มอึ่งเผา
อืมกูบ่เฮ็ด
บอสั้นกูเฮ็ดเอง
อ่ะมื้อนี้มึงเฮ็ดนะมึงบอกเองนะ
<laughs> กูกูบอกเด่น
มึงเห็นบ่เนี่ยเริ่มนักขึ้นนักขึ้นกูเริ่มมาเป็นคือมึงแล้วเนี่ย
โอเค
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่
สวัสดีครับ
รายการครัวไทบ้านมื้อนี้ก็มาพบกับนายห้อยสิงห์
ว่าไทยบ้าน กับนายห้อย
อ่า อันนี้
โจรวะ
อ่าเป็นเป็นโจรหิวเข่า
หิวเข่ามึงหิวเข่า
หิวเข่าไปพ่ออึ้ง
หิวเข่า
อืมงงไปเบิดเป็นเป็นจังไดบูจังไดไปพ่ออึ้งอ่ะเมนูในมื้อนี้นะครับผมเฮาสิเฮ็ดอึ่งต้มใบบักขามอ่อน อ่าแต่ว่าก่อนอื่นนี่สุภาษิตนี่ได้บ่
นี่ครับ เอา อึ่งฆ่าฆ่าอย่าแตะ
ช้างตายทั้งตัว
เอาไปบัวฆ่าไม่หมด
อย่างน้ำพึ่งเรือ
เสือรถ
อย่างเข็นคก
นอนนา มดกัด
ไปหมดหลาย
โอเคคอยหมดเลย
เออนอนนามุดกัด
ใช่
หอมแดง
แดงหอม
นี่เป็นไงเป็นมุกคำผวนยังอึง
อึ่งเผาเราต้องกบ
เผาเราต้องกบนี่เป็นสัตว์เลื้อยคลานใกล้เคียงกัน
ใช่ถ้าอึ่งมันเผามันปิ้นเราต้องกบมัน
อ่า อ๋อเผามันปีนเหมือนแบบว่าอึ่งมันไปตึกเหีย
กลับกลับ กลับ ใช่เราต้องกบกลับ
อ๋อกบกลับ
ใช่
สำหรับการต้มอึ่งใส่ใบใบขามอ่อนกามีวัตถุดิบนะครับผมบ่ว่าสิเป็นใบมะขามอ่อนนะครับผมพริกนะครับผมพริกแห้งพริกสดกระเทียมหอมแดงใบมะกรูดนะครับผมข่าตะไคร้เหมือนเดิมนะครับผมเพิ่มเปรี้ยวขมิ้นเปรี้ยวใบมะขามพ่อกับมี
โอเค
ความรักก็เหมือนมะขามเปียก
เปียกรักเหมือนด่างเรือ
ข้ามไปเลยครับข้ามไปเลยนะครับ ชูรสน้ำตาลเกลือรสดีน้ำปลาอันนี้ซอสหอยซอสฝาเขียว
ซอสฝาเขียว
อ่าผักอีตู เออสำคัญสำคัญอ่ะมื้อนี้เดี๋ยวเฮาสิมาทำการเฮ็ดเมนูอีสานบ้านเฮาฝ่าฝนมาบางคนเพิ่นก็สิฝ่าวเลยเด้ช่วงไถนาหุดช่วงกำลังวานเขาวานกา
เออนี่ อืม ครับผม
พอฝนตกไม่น้ำมาไต่ อึ่งไต่กบไต่ปลาบืน
ไตกบ ไตประบืน
อ่าแต่ว่าหลายคนเนี่ยว่าทุเรียนแพงขันเทียบราคากับอึ่งแล้วผมบอกเลยว่าอึ่งเนี่ยโลสี่ร้อยนะสามร้อยห้าสิบ้สี่ร้อยความแซ่บของอึ่งนี่ขันมันได้ไข่ที่เด็ดมันอยู่หันเดี๋ยวเราต้องมาเตรียมอันนี้ก่อนนะครับผมตำเครื่องก่อนเอาหอมกระเทียมพริกข่าตะไคร้เอามาตำเพื่อนเดี๋ยวที่ตั้งหม้อต้มน้ำเดือดๆเอาไปจัดการนะครับผมแต่ว่าก่อนอื่นที่เราจะเฮ็ดกับข้าวมึงคิดคือกูบ่
อืม โอ ได้เพื่อน ว่า
คิดบ่ล่ะ
คิดอยู่ คิดว่า นอนหน้าดีกว่าฮะ
กูว่าเฮาก่อนสิไปนอนหน้าไปหยังเปลี่ยนชุดก่อนบ่
โอเค เอาบ่
เฮ็ดกับข้าวเฮ็ดหยังมันสิได้สะดวกอ่ะไปเปลี่ยนชุดก่อนได้ห้อย
โอเค โอเค โอเค
อ่ะ
ปั๊บ
อ่าโอเคเดี๋ยวเฮาสิมาตำพวกเครื่องมันก่อนเอาพริกกระเทียมใส่เลยไป ทางล่างบ่ ที่ในห้อยสิงของเฮาหรือว่าเพื่อนกอบของผมได้ตำอยู่ก็มีอ่าลองขอดลองขอดเพิ่นกระซิบมาเพิ่นย่านคนจำชื่อเพิ่นผิดนะครับผู้ใดก็ที่เป็น
น้องขอด
เอฟ ซี เพิ่นอยู่ก็เอิ้นเพิ่นว่าล่องขอดว่าซั่นแต่ว่าบ่ขออนุญาตให้ถ่ายรูปตามที่ทั่วไปแต่ว่าคันอยากพ้อเพิ่นให้ไปถ่ายอยู่แถวแถวสี
ครับผม สีลมสีลม
ขันใส่พริกแห้งก็เพิ่มความเผ็ดนะครับผม
โอเค
ตำพ่อหยาบๆกับพ่อตำแบบไหนตำหยาบๆหยาบไปข่านะครับผมเป็นแว่นแว่น
บอกซัด มันแว่น
ตะไคร้ครับเอาพอประมาณใส่ลงไปในหม้อนะครับผมระหว่างที่เฮาต้มน้ำใส่ไปก่อนเลย ดับคราวครับดับคราว ปึ๊บ ปึ๊บ อืม เหยาะเกลือลงจังหน่อยครับลงจังหน่อยหนึ่ง
อืม
อืม
ครับเปียครับ
อ่าใส่ลงไปเพิ่มความเปรี้ยว อืม รอให้น้ำเดือดนะครับพระเอกของเฮานะครับผมก็คือคุณอึงนะครับผมเบิ้งตัวนี้เบิ้งตัวนี้
โอเค ครับผม
อึ้งหนาสิไข่เน้นๆเลยตัวนี้
อืม
ตัวนี้ก็ เน้นๆเลยมีอยู่สองอย่างขันบ่ไข่กับแมงเมา
ใคร
อือ
อืม
ขาสี่องลุงอิงลิง รอครับผมให้อึ่งสุก
หลังจากนี้ โอเค
และกับปรุง
ไปตู
อ่าเอาผักผักอีตูมามาเด็ดไว้เลยเพื่อนอ่าใบมะกรูดมาน้ำผักอีตูภาษาไทยเรียกว่า
ผักตู่คุณตู่ ผักคุณตู่ เขาเรียกผักอะไรวะ
ผักแมงอะไรนะแมงอะไรนะแมงอะไรนะ
แมงลา
อืม
<laughs> แมงลัก
มึงเดี๋ยวมึงมึง เบิ่งครับวิธีการเด็ด
เออ น่า
นี่บ่ต้องเด็ดเพื่อน
เอาอย่างไร
สิพาเฮ็ด
หมู
ตัวนี้แข็งเบา
หมูเอา
เอาทิ่มใบมะกรูด
ใบกูดไม่เด็ดได้ไหม ซอยเหมือนมึงเมื่อกี้
ได้เลยเพื่อน ลบออกแล้วไปล่ะ
รูปรูปเป็นยัง
ฮะอดีตเก่าๆที่โพสต์นั่นนี่ที่จังสันจังสี่อะลบแม่ง
เรื่องผีเรื่องสางบ่
เรื่องหลายเรื่องเลย
<laughs>
จนว่าสิไปสร้างโลกโลกใบไม้โลกจิตเทียมการเชื่อมจักรวาลอืม
อ๋อ ขนาดนั้นเลยเพื่อน
มึงยังไม่รู้ตัวอยู่ป่ะ
กูกลับมาแล้ว
โอ้กูก็ดีใจหลายดีใจแทนแม่มึง <laughs> แต่ว่ามีเรื่องสงสัยเด้อ
สงสัยว่า
ที่เขาล่ำเขาเลือกกันนี่ว่าอันถอดกางเกงแล้วย่างหอดราศีนี่มันเรื่องจริงบ่
เรื่องเรื่องเรียนตัว
เรื่องเล่นเนาะเป็นเรื่องเล่าซื่อๆ
เรียนเรียนก็คือเฮ็ดเรียนเรียนนี่แหละเฮ็ดเรียนเรียนนี่แหละ
<laughs> คนคนเนี่ยบ่ตอนเฮาบ่ได้ใส่หยัง
โอ้เต็มกราบ
เต็มที่ ตอน
เด็กหน่อยไปโรงเรียนแต่เช้าไหม
ครูขาครูขาเมื่อเช้าหนูเห็นอันคุโร่เลยค่ะ
วันนี้ก็ได้เวลาเปิดพิธี เปิดฝา <laughs> ทำพิธีเปิดฝาโอ้
ได้วิธีเปิดฝา
ได้ได้ ได้ได้การในการเปิดฝา
อืม
โอเค
เอาน้ำเดือดเบิ่งติล่ะ
โอ
มันยก้มือเห็นหยังเพื่อน
พบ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 มันฉี่สี่ขาสี่เดสี่โลเพื่อให้เราได้กินมันเลยนี่กินชั้นก่อนกินชั้นก่อนนี่ไงกินชั้นก่อนฉันจะกินตัวนี้อึ่งไข่อู้ไข่มันแตกว่ะเพื่อนกูจะดูดให้มันเบิด
เออ
ทั้งดากมึง
บอกอีหยังบอกก็ไผ่บอกก็อึ้ง
อ้าวบอกกับบอกกับมึง
อืมต่อมาครับน้ำเดือดแล้วเดี๋ยวเราจะเอาเครื่องปรุงของเราลงไปปรุงเนาะอ่ะชูรสนะครับชูรส
โอเค ดู อันนี้
ใส่เบิดเลย
ใส่ไปเลย
อืม ชูรส
ผม
อ่ะน้ำตาล
น้ำตาล
รสดี ซอส
หอยนางรม
น้ำมันหอย
หอยน้ำมันหอยบ่คุณว่าหอยนางรม น้ำปลา
นะเดี๋ยวเราลองซิมน้ำกัน ขาดเปรี้ยว
ครับเปียกเลยอีก ชึบอืม
ตุ้ม ของไฟโบกไงของไฟขึ้น นะ อืม
โอ้
กูว่าบ่เข้มใส่น้ำปลาบ่ เอา
เอา
เปิดฝา จบผักอีตูแล้วก็ใบหยังเกาะ
ใบมะกรูด
ใบมะกรูด
อืม
อ่าโห้ยลงไป
แล้วก็
ใบมะขามอ่อน อืม อย่าอย่าอย่าไปคนมันกี่ขาด ทีนี้ก็เฮ็ด เหมือนไม่ยิ่ง
เห็ดเดา
<laughs> เจ้าหมอนี่นะเฮ็ดเบิ่งเฮ็ดเบิ่ง มาเบิ่งครับผม นี่ครับต้มอึ่งของเฮา ได้ทีแล้วอืมเห็นไหม
อืม
ตัวนี้ไหม เอ้ยอย่า หงายทององลอง ไข่เนียนๆบ่แม่นแมงเมาเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเฮาสิจัดแจง เอาต้มอึ่งมาตั้งถึงโต๊ะงามๆเบิ่งกันนะเพื่อน
อืม
เอาหิวและไป
โอเค หิวแล้วเพื่อน
เวลาที่รอคอย
แมน
ลอยข้อกูหักมูกูให้มูกินเต็มที่
กูกิน อ
อืมนี่แหละครับก็เอิ่นมารยาท
ื ม
<laughs> ความเก่งใจ
กูชิมกูชิมก่อน
เฮี้ยนกะเฮี้ยนกูเฮ็ดกะเฮ็ดให้กิน
อืม อ่า
เป็นไงแซ่บปะ
แซ่บ ใช้ได้นัว
กินเป็นโตโตตอนนี้นี่กูยกโตไข่ๆให้มึง
อืม
จิ้มน้ำจิ้มบ่ล่ะหรือสิล่องล่องซวยแบบว่า โตโตก่อนเลยนี่ให้พี่น้องเพิ่นได้เบิ่งนำ
อืม
อือหื อ อืมโอเคนะ
อืม
เปรี้ยวกำลังพอดีเลย ดูดไข่ก่อนรวดแล้ว
อืม อ
อือหื
ืม
อ
ว้าว อืม
อือหือ
อืม อืม
นี่เลย ไข่เอิง
อืม
จำเจียว
น้ำจิ้มโอ้เอาเถอะเพื่อน
ขอมุมไข่มันก่อน
โอ้เพื่อนเพื่อนมากวะ อีพี่นี่เพื่อนเกิดวะ โอ้ my god บ่เหลือฮอดดาก ดูดบูดปาด มันคือกินแซ่บแท้ เอาสักตัวมึงละเพื่อนเอาเพื่อน เอาเพื่อนเอากินแซ่บแห้งเพื่อนโอ้กินโอ้กินปานโอ้นายห้อยนายห้อยป่น ป่นกู ป่นกูกลางทางเป็นไงล่ะ
กูคือมาถูกมันยองกินเนาะมันนี่
กินแซ่บสิหลาย
<laughs> ตะกี้กูคือยองมันกินมึงก็เรียนเรียนรู้เร็วแท้ หลงหลงมูเฮาน่ะไหมเฮาไปใส่หนูวางมือกวานมือนั่นน่ะ
เอา ต้น
เออเออมันมากินน้ำ
ต้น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 มานี่เพื่อนโอ้
โปรดิวเซอร์โปรดิวเซอร์อยู่ไสมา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 
ต้น อืม
อันนี้โปรดิวเซอร์นะครับวันนี้เคยกินอึ่งเป็นไง
อืม
พยักหน้านี่คือจังได
โอ้
เออบ๊อบบี้บอกบ๊อบบี้มาแม่
นี่เหรอเหนือไป
กินอึ่ง กินน้ำกันได้เฮ็ดแล้วกันมาโฮมมาตุ่ม
อืม อืม
เอออืมบางนี้พบปากเลยเนาะ
อืม
<laughs> มึงมาแท้ป่ะนี่ <laughs> มึงตั้งใจกินเกินไปป่ะนี่
เก้อเก้อ
เกียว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  มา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 
มา มา
สายชนมาแม่ มึงกล่องไหว้ไปเลยกล่องไหว้ไปเลยไม่ต้องไปซี่กล้องไหว้ไว้
เมียนำบ่
มามามา <laughs> เกี่ยวมาเขามา
แต่ว่าแซ่บคัก
อืม
มาไวๆ
อืม
ปุ่นปุ่น
อีละอีละ
ครับอีลามาแม่นี่มาได้ดีขึ้นให้กูย่างไป ใส่เบ้าตาเดี๋ยวนี้
อืม
ไม่เห็นก็กินบ่เป็นนี่เว้ยอยู่เฮือนก็กินแล้วนะมา
อืม อืม
อืม
อืมอืม อืม
บอกว่าบีมึงอืออย่างเดียวเลย โอเค
เอา
เป็นอีกหนึ่งความสุขนะครับความสุขที่สุดก็คือได้กินกับทีมงานมื้อนี้
อืม
นะครับผมหลายคนเนี่ยถามหาว่าทีมงานรูปร่างหน้าตาเป็นเช่นไรเป็นทั้งสี่แล้วครับนี่บอกว่าบี้ นี่โปรดิวเซอร์บอย
บอยครับ
อ่าอันนี้ล่องขอดเพื่อนรักเพื่อนแพงนะครับตัวตั้งตัวตีเอาแต่แนวมาให้ยากยากขอดโตมันเองตอนเนี้ย
นี่
ใครใครไอ้
อ่า
ใครอยู่เลย
ใครเบิร์ดแล้วผมกูกินเบิร์ดแล้วอันนี้ต้นก็เป็นมูครับผมอ่าอันนี้สายชน
ครับ สายชน
อ่าอันนี้ก็เอาแนะนำกันเอง <laughs> บ่ละลาบละล่วงแล้วกันแล้วก็อีกพวกนึงอาร์ตนะครับบักกิวอ่ากิวมันเป็นคนขี้อายนะจังหน่อย
ครับ โอเค ครับ
ต้มอึ่งใส่ใบมะขามอ่อนของเฮาผมว่าจริงๆความแซ่บมันบ่แม่นแค่รสชาติดอกบางทีมันคือรสชาติของความคิดถึงรสชาติของการได้ออกไปหามากินหรือว่าการได้กินกับหมู่แบบเนี้ย
ครับ อืม อืม
มันก็คือหนึ่งสิ่งที่เฮ็ดให้เฮาจดจำรสชาติของรสชาติอาหารนั้นๆอ่าขอบคุณนะครับผมทุกผู้ทุกคนที่กำลังไอ
ครับ ขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามรายการครัวไทบ้านครับผม
อืม ครับผม
ขอบคุณอย่าลืมฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม
เวลาบอกหันไปเบิ่งหน้าโปรดิวเซอร์นะหลุนกับความบอกมึงกว่าหลุนหัวอีก คอมเมนต์เข้ามานะครับผมแนะนำเมนูก็ได้นะครับผมอยากให้เฮ็ดหยังเดี๋ยวเฮาสิจัดให้ตามคำขอ
ครับ ครับ
นะครับสำหรับ อี พี นี้ครัวไทยบ้านนะครับผมขอกล่าวคำว่าสี่กันแล้วไป